รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เอ บี ซี นะครับ เกิดจากการประกอบของสามเหลี่ยมด้านเท่าหลายๆรูปนะครับ เขากำหนดให้ความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปนั้นเป็นจำนวนนับนะครับถามบอกว่ารูปสามเหลี่ยม ที่แรงเงานั้นจะมีความยาวด้านที่น้อยที่สุดนั้นเป็นไปได้กี่หน่วยนะครับก็ดูจากรูปนี้เห็นไหมครับว่าเขาบอกว่าทุกด้านนั้นเป็นจำนวนนับหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามันจะได้เลขที่น้อยที่สุดก็คือ ด้านที่คู่ที่น้อยที่สุดเนี่ยนะครับมันต้องมันต้องเป็นเลขที่น้อยที่สุดให้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ดูกันนะครับ เราก็ให้สมมุติเราให้มันเป็นเท่าไหร่ดีครับเป็นหนึ่งไปเลยนะครับ สมมุติเราคิดว่า สามเหลี่ยมนี้ยาวด้านละหนึ่งนะครับยาวด้านละหนึ่งนะครับ มันก็น่าจะเล็กที่สุดนะครับแล้วนะครับอันนี้หนึ่งอันนี้ควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ สมมตินี้มันเป็นสองนะครับยาวด้านละสองนะครับอันนี้ก็ต้องยาวด้านละ สามนะครับก็ตรงนี้สองตรงนี้อีกหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละสามเพราะว่าเท่ากันเลย อันนี้ก็ต้องยาวเท่าไหร่ครับสามกับสองนะครับอันนี้ก็จะยาวเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละห้านะครับ อันนี้ก็ต้องยาวด้านละห้านะครับเหมือนกันอันนี้ก็ต้องเป็นสองกับห้านะครับก็จะได้เจ็ดนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับอันนี้ก็สามกับหนึ่งนะครับก็ได้สี่นะครับอันนี้ก็ต้องยาวสี่นะครับอันนี้ก็หนึ่งกับสี่นะครับก็จะได้สามเหลี่ยมที่ยาวเท่ากับด้านละห้านะครับอันนี้ก็ต้องหนึ่งกับ ห้านะครับก็เป็นหกนะครับ อ่าอันนี้ก็เกิดมีปัญหาขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเรามาจากทางนี้มันจะได้เจ็ดนะครับแต่ถ้ามาจากทางนี้มันได้หกนะครับแสดงว่า ไอ้เลขที่เราสมมุติขึ้นมาเนี่ยมันไม่จริงนะครับมันไม่สามารถทำให้เงื่อนไขเนี่ย มันทำให้เป็นเกิดความขัดแย้งนะครับนะครับ แสดงว่าเราสมมุติเลขเนี่ยไม่ถูกนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมานั่ง สมมุติใหม่นะครับนะครับโดยใช้ หลักการเดิมนะครับลองดูนะครับทีนี้ถ้าครูเปลี่ยนใหม่นะครับครูให้ตรงนี้นะครับอันเล็กสุดเนี่ยครับ ยาวเท่ากับ ด้านละ A แล้วกันนะครับด้านละ A อันนี้ก็ยาวด้านละ A นะครับอันนี้ต้องยาวด้านละ ด้านละ B นะครับอันนี้ต้องยาวอะไรครับ ยาวด้านละ A บวก B นะครับอันนี้ก็ต้อง A บวก B เพราะมันเท่ากัน อันนี้ก็ A บวก B บวก B นะครับก็เป็น A บวก สอง บี นะครับด้านนี้ก็ยาวเท่ากันก็ A บวก สอง บี อ่าอันนี้ก็ B บวก A บวก สอง บี ก็เป็น A บวกด้วย สาม บี นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น a บวก b บวก a นะครับ ก็เป็น สอง เอ บวก b นะครับ อันนี้ก็ต้องได้ สอง เอ บวก b นะครับ อันนี้ก็ a กับ สอง เอ บวก b ก็เป็น สาม เอ บวก b นะครับ อันนี้ก็ a บวกกับ สาม เอ บวก b นะครับ ก็เป็น สี่ เอ บวก b นะครับ เราก็ได้เงื่อนไขแล้วนะครับ เงื่อนไขที่จะทำให้สมการทั้งสองเนี่ยเท่ากันนะครับ ก็เราก็ต้องมาแก้สมการนะครับ ก็เป็น a บวกด้วย สาม บี ต้องเท่ากับ สี่ เอ บวก b นะครับ ทำยังไงดีครับ เวลาเราจะแก้สมการที่มันมีตัวแปร เราก็จะรวมตัวแปรนะครับ อันดับแรกเราทำไงครับ อันนี้มี a แล้วก็ สาม บี สี่ เอ หนึ่ง บี นะครับ แล้วก็ลบ b เข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เหลือ สอง บี นะครับ ก็เป็น a บวก สอง บี เท่ากับ สี่ เอ เราก็ลบ a เข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เป็น สอง บี เท่ากับ สาม เอ นะครับ ทีนี้จะให้เห็นอัตราส่วนมันชัดเจนขึ้นทำไงครับ ก็เอา b หารทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับ ก็จะกลายเป็น สอง เท่ากับ สาม a ส่วน b นะครับ เราก็เอา สาม หารทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เป็น สอง ส่วน สาม เท่ากับ a ส่วน b นะครับ เราก็จะรู้ว่าอัตราส่วนของ a ต่อ b เนี่ย มันจะต้องเป็น สอง ต่อ สาม นะครับ สอง ต่อ สาม ทีนี้ถ้าจะให้มันเล็กที่สุดนะครับ ให้มันเล็กที่สุด เราก็ควรจะให้มันเป็น สอง กับ สาม เลยนะครับ มันก็จะได้คำตอบออกมานะครับ ทีนี้เราก็มาลองไล่ตัวเลขเลยดูดูนะครับ เรารู้แล้วนะครับ ว่าตรงนี้มันต้องได้ สอง นะครับ อันนี้ต้องได้ สาม นะครับ อันนี้ก็ต้องได้ ห้า นะครับ ห้า อันนี้ก็ต้องเป็น แปด นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็น เจ็ด เจ็ด นะครับ อันนี้ก็ แปด เหมือนกัน อันนี้ก็ แปด บวก สาม ก็ต้องได้ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็ เจ็ด บวก สอง ก็เป็น เก้า นะครับ เก้า บวก สอง ก็เป็น สิบเอ็ด เห็นไหมครับว่ามันถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปก็ไล่ต่อไป อันนี้ก็ต้องเป็น เก้า นะครับ เก้า บวก สิบเอ็ด ก็ต้องยาวด้านละ ยี่สิบ อันนี้ก็ เจ็ด บวก เก้า นะครับ ก็เป็น สิบหก นะครับ อันนี้ก็เป็น ห้า บวก เจ็ด ห้า บวก เจ็ด บวก สิบหก นะครับ ก็เป็น อ่า ด้านนี้ก็เป็น ห้า บวก เจ็ด บวก สิบหก นะครับ ก็ได้ ยี่สิบแปด อันนี้ก็ได้ ยี่สิบแปด นะครับ อันนี้ก็เป็น ยี่สิบแปด บวก แปด นะครับ ได้ สามสิบหก นะครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นความยาวด้านนะครับ ที่น้อยที่สุดนะครับ ที่เป็นไปได้นะครับ ของรูปแรงเงานะครับ ก็คือ สามสิบหก หน่วยนะครับ คือคำตอบ